สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็มาอยู่ใกล้ๆกับแยกเพลินจิต ถนนเพลินจิต ก็จะพามาดูโครงการ One City Center พื้นที่ให้เช่าสำนักงานร้านค้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอมบาซี ไรมอน แลนด์ผู้นำการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เรียกว่าเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ก็ได้จับมือเป็นพันธมิตรกับ Mitsubishi Estate จากญี่ปุ่น ได้ปั้นโครงการ One City Center ก็เป็นอาคารสำนักงานเรียกว่าเกรด เอ เลย เปิดให้เช่าบนทำเลทองกลางเมืองย่านถนนเพลินจิต มูลค่าการลงทุน แปดจุดแปด พันล้านบาท โครงการ One City Center ตัวอาคารนะครับ ก็จะมีความสูงถึง หกสิบเอ็ด ชั้น มีขนาดพื้นที่ หก ไร่ ยี่สิบแปด ตารางวา โดยมีพื้นที่ให้เช่าประมาณ หกหมื่นหนึ่งพัน ตารางเมตร แบ่งออกเป็นพื้นที่สำนักงาน เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ และพื้นที่ค้าปลีก แปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน แล้วก็ยังมีที่จอดรถที่รองรับรถยนต์ได้กว่า แปดร้อย คัน พร้อมสถานีชาร์จ EV ตัวโครงการ One City Center ก็มีความสะดวกสบายนะครับ โดยตัวโครงการได้ติดกับสถานีรถไฟฟ้า bts สถานีเพลินจิต ก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากมายนะครับ แล้วก็โรงแรมระดับ ห้า ดาว โดยทาง One City Center ก็ได้มีสัญญาเช่านะครับ ระยะยาว สามสิบ ปี กำหนดจะเปิดใช้อาคารและมอบพื้นที่ให้ผู้เช่าในช่วงใกล้ๆนี้นะครับ ก็ประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้ ตอนนี้หลายสิ่งหลายอย่างก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ผู้รับเหมากำลังเก็บงานรายละเอียด นำมาฝากกันนะครับกับโครงการ One City Center ออฟฟิศใหม่ ตึกสูงย่านเพลินจิต ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ